สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรามาดูภาพเหล่านี้นะคะ นี่ก็คือภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ แหล่งข้อมูลเหล่านี้ให้ประโยชน์อะไรบ้าง นั่นก็คือเป็นร่องรอยของมนุษย์ในอดีตที่เราใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์คือข้อเท็จจริงหรือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ซึ่งแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้หลายแบบ อย่างเช่น ถ้าใช้ลักษณะของหลักฐานเป็นเกณฑ์ แบ่งเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าแบ่งตามความสำคัญของหลักฐาน แบ่งเป็นหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่นักประวัติศาสตร์ใช้อธิบายเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ถ้าไม่มีหลักฐานใดๆเลย วิชาประวัติศาสตร์ก็จะไม่เกิดขึ้น หลักฐานชั้นต้น คือหลักฐานที่เขียนหรือสร้างขึ้นในสมัยที่เกิดเหตุการณ์หรือผู้เขียนหรือผู้สร้างเป็นผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้น ตัวอย่างนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำขึ้นในยุคต่างๆ จดหมายเหตุ โบราณวัตถุ ศิลาจารึก โบราณสถาน หลักฐานชั้นรอง คือหลักฐานที่สร้างหรือเขียนขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้ว หรือจัดทำขึ้นโดยผู้ที่ไม่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่น อนุสาวรีย์ เหตุการณ์สำคัญ บุคคลสำคัญที่สร้างขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว อย่างเช่น ตำนานพระแก้วมรกต หนังสือประวัติศาสตร์ วันนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ